สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเชอรี่ค่ะ แป้งล่ำค่ะ กับโครงการ Thailand go green โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ในหัวข้อ ฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานทดแทนนำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวค่ะ พี่เชอรี่คะ พี่เชอรี่ทราบอะไรอย่างหนึ่งไหมคะ
ทราบอะไรเหรอคะน้องแป้งยังไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
อยากบอกพี่เชอรี่และท่านผู้ชมทุกท่านว่า วิกฤตพลังงานและปัญหาภาวะโลกร้อน เป็นปัญหาที่ชาวโลกกำลังประสบในขณะนี้ค่ะ
จริงเหรอคะน้องแป้ง
ใช่แล้วค่ะพี่เชอรี่
เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงล่ะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องฉลาดกินก่อนค่ะ
แค่เรื่องกินทำไมต้องฉลาดด้วยล่ะคะ
งั้นน้องแป้งจะพาพี่เชอรี่ไปถามผู้รู้กันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเขาสวนกวางค่ะ
เราจะมาขอความรู้เกี่ยวกับ
การฉลาดกิน กินยังไงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
น้องแป้งขึ้นเลยค่ะ
ค่ะพี่เชอรี่
ตอนนี้เราอยู่ที่งานประกันสุขภาพโรงพยาบาลเขาสวนกวางค่ะ
เราจะมาพบกับคุณหมอรัฐสิรินามสิริ
ซึ่งท่านให้ความรู้เกี่ยวกับการฉลาดกินค่ะ ไปพบกับท่านเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามคุณหมอว่าการฉลาดกินกินยังไงให้สุขภาพแข็งแรงคะ
อ๋อครับก็คือตามหลักนะครับตอนนี้ก็คือเราก็เป็นแบบเป็นง่ายๆเนาะหนึ่งก็คือเรากินให้สุขภาพแข็งแรงนะครับกับที่สองก็คือกินเพื่อไม่ให้ก่อเกิดภัยแก่ร่างกายตัวเองนะครับกินให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็คือหมอจะให้นึกถึงที่เราเคยเรียนมาเลยตั้งแต่เด็กนะครับง่ายๆเลยก็คือหนึ่งอาหารห้าหมู่นะครับก็คืออาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างข้าวเนาะอันนี้ก็คือข้าวแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับสองคือโปรตีนสามคือไขมันนะครับแล้วสี่ก็คือผักผลไม้ ก็คืออยากให้เราเลือกกินให้ถูกให้เหมาะสมนะครับกินข้าวก็อยากให้กินข้าวที่มีให้ในปริมาณที่ได้พอเหมาะปกติก็คือ ถึง 50% ส่วนไขต่อไปเป็นเนื้อสัตว์เนาะก็อยากให้กินเนื้อสัตว์ที่มันมีคุณภาพนิดนึงที่มันมีไขมันน้อยผ่านกรรมวิธีที่มันดีที่ถูกสุขลักษณะนะครับส่วนอันอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นการบริโภคที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็ยังมีการหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็คือหนึ่งเราต้องทานอาหารที่สุกสะอาดปลอดสารเคมีอย่างตอนเนี้ยเราอยู่ที่เขาสวนกวางหมอก็แนะนำว่าดีเลยเราควรต้องปลูกผักทานเองกินผักที่แบบปลอดสารเคมีนะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ตัวเราเองได้ดีขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่ให้ความแนะนำกับพวกเรานะคะ 1. ฉลาดกิน
2ฉลาดอยู่
3. ฉลาดใช้พลังงานทดแทน นำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ พี่เชอรี่ทำอะไรคะ
อ้าวน้องแป้ง น้องแป้งทราบไหมคะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเราไม่ค่อยจะดีนะคะพี่เชอรี่ก็ต้องหารายได้เสริมเป็นธรรมดานะคะคุณแป้ง
อย่าพึ่งค่ะเอาไว้ก่อนเรามาทำงานของเราก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้า ให้ประหยัดปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ไปพบกับคุณผู้จัดการจันหนูพรค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะทราบเกี่ยวกับความรู้เรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดคะ
ไฟฟ้ามีประโยชน์นะครับคือรู้จักใช้รู้จักประหยัดไฟฟ้าเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ได้จาก ผลิตจาก น้ำพลังน้ำครับ ไอเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ ใช้ยังไงถึงจะประหยัด ก็อยู่ที่พวกเราแล้วนะครับช่วยกัน คือเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ละอย่างนี้มันใช้พลังงาน ถ้ารู้จักประหยัดอย่างยกตัวอย่างว่าอย่างแอร์เปิดแอร์ เนี่ย ต้องตั้งอุณหภูมิประมาณ25 องศา
ค่ะ
ครับ ตู้เย็นเหมือนกัน ถ้าใส่ของมาก เกินหรือของมีความร้อนมีอุณหภูมิ มากๆใส่เข้าไป เครื่องกรองอะไรมันก็จะทำงานหนักหลอดไฟทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่ใช้ไม่จำเป็นก็ปิดซะก่อนออกจากห้อง ยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ที่จะช่วยกันประหยัดได้
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพ่อ จัน หนูพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ ฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานทดแทน นำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวค่ะ ไอ้ยะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบริการน้ำมันบางจากค่ะ
เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฉลาดใช้พลังงานทดแทนค่ะ
เรียนคุณพี่สมศักดิ์เงินฉายค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเรียนถามคุณพี่ว่าการฉลาดใช้พลังงานทดแทน ในปั๊มของเรามีอะไรบ้างคะ
ครับปั๊มบางจากของเรานะครับก็มี Super Power D แล้วก็แก๊สโซฮอล์91 95 รวมทั้งแก๊สโซฮอล์ E20 ครับ ส่วนประกอบของมันก็แก๊ส Super Power D ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ 50 กรัมต่อลิตร ส่วนแก๊ส โซฮอล์91 ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ 100 กรัมต่อลิตร และ E20 ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ 200 กรัมต่อลิตร
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ครับ เส้นทางที่
ฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานทดแทนนำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวไอ้ยะ
เหนื่อยไหมคะพี่เชอรี่
ไม่เลยค่ะน้องแป้ง พี่ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้นำเพื่อนๆไปรู้จัก ฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานทดแทนนำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวค่ะ
ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ก็จะติดเป็นนิสัยที่ดีนำพาเพื่อนๆของเรา สถานศึกษา สังคม ชุมชนของเรา สามารถนำวิถีไทยสู่สังคมสีเขียวได้ค่ะ
เพื่อนๆมาปรับเปลี่ยนวิถีฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานกันเถอะค่ะ เรื่องดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนโดย
โรงเรียนเขาสวนกวางพิทยานุกูล
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 25
บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ
สำหรับวันนี้
เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พวกเราเขาสวนกวางวิทยานุกูล เราเพิ่มพูนน้ำใจและไมตรี ครูนักเรียนมีจัญญาสามัคคี